สวัสดีค่ะ พบกับช่องป้าถอนบ้านกกอกนะคะในกามาสวน มันนะคะ มาก็เห็นแต่คอมมิวนิสต์แบบนี้แหละค่ะนี่ <laughs> อันนี้คือว่าปลูกมันแบบธรรมชาติที่สุดนะคะบ่ได้ดูแลไงฝากเทวดาเพิ่นไว้ ปีนี้กะ อืมอีกปีหนึ่งปีที่สอง ค่ะบ่ได้มาดูแลเลย จะระเบิงหัวหน้าตัดเนี่ย มันหกหลายค่ะแม่ทั้งมีดทั้งเสียม ร่องมัน บ่ได้ใช้ปุ๋ยพร้อมปีนี้นะ ค่ะเลยต้องใช้วิธีนี้นะคะ แต่ว่ามันกระถาเฮา อันนี้ตัด ตัดม้วนเข้ากันกับหญ้าเลยนะคะนี่ ดูหกมาแหง ตัดเลยค่ะละกะบัดนี้ก็ เดี๋ยวเอารถไถไถกบเอาเนาะค่ะเนาะ คือสิโยบ่ไหวดอก ไปได้มาเซา เดี๋ยวมือหนูก็สิเอามีดคมคมลงหก เดี๋ยวเบิ่งภูเขาเฮานะสวยนะคะนี่ บอมบานท้องฟ้าสวย อืมชอบธรรมชาติแบบนี้ค่ะ แต่ว่าหญ้ามันหนูนี่ตีธรรมชาติบ่ไหวแล้ว <laughs> หกแหง เดี๋ยวเพิ่นสิเอาตรงนี้แล้วเพิ่นก็สิมาเซามั้ง อืม เข้าใกล้บ่ได้ขอย่าน ปีหนึ่งตัดเธอหนึ่งนะนี่ อันนี้ พอก็ยังว่าอยู่ มันหกแหง ต้องไป ซัดต้นมันเข้ามาฟุบลงฟุบลง ค่ะ อาสิเหลียวเบิ่งบรรยากาศของเฮานะ ค่ะ ได้เฉพาะรถไถอยู่บ่ แต่ว่าเงาที่มัน มันดีกะ ดินแตก ดินแตกดีนะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ ค่ะ มันบ่ได้ใส่ปุ๋ยถ้าใส่ปุ๋ยนะ มองใดมันดีนั้นดินแตกเงิบแตกเงิบออกเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง โอ้ยแมงอันนี้ก็ได้ ท้องฟ้าสวยค่ะนี่ ค่ะแล้วก็สิเป็นภูเหล็กไฟของเฮาเนาะค่ะอันนี้ อันนี้สิเป็นภูปะ ภูพะเฮีย ภูพะเฮีย ฮะ ภูอหย่างก็ ภูปะพางอ่าภูพะเฮียอยู่โซนทางภูหลวง ค่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง หมองอัน หมองมันงามหะนะถ้าเฮา เฮ็ดได้นะมันก็คักได้ ดินแตกอย่างสวย ในละเงาได้ละ นี่ค่ะ หินมันสิแตกเหือบเป็นมีหัวมันก็สิใหญ่นะ มันได้อากาศ นี่ค่ะ ดินแตก อืม ถ้าใส่ปุ๋ยนี่โอ้ สุดยอดเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกเงาหนึ่ง ขันมองมันเป็นเป็ดมันได้อากาศนั่นนี่ แต่ก่อนดินแตกเหือบนี่นะคะนี่ อันนี้สิเป็นเงามันเนาะ นี่ แตกไว้มีราคานี่แล้วหัวมันก็สิใหญ่ เวลาเราใส่ปุ๋ยเราก็สิหว่านใส่เงามันเลยนะ ค่ะ บ่ค่อยเท่าดามันบ่ได้ใส่ปุ๋ย หนูก็บ่ค่อยมีเวลามาเบิ่ง อันนี้คือเงามันนะคะ นี่ นี่ ค่ะ ตัวนี้ให้งาม นี่คันได้คือเงานี่ทุกเงานะ นี่ดินแตกเหือบ ค่ะ พอทันละปีนี้นะแม่เอ้ยได้ช้ำใดก็เอา อ้าวเดี๋ยวสิขาดซะเนาะ ไป ไปเบิ่งอีกเงาหนึ่ง เงานี่ยังเป็นนางเอกมั้ง นี่อีกเงาหนึ่งนี่ ดินแตกเหิบ อืมสะอ่อน มองนี้ไม่ใช่เป็นดินไม้มั้งที่พวกหนูถังออกตะกี้มีแต่ปลาไหลนะ นี่ดินแตกเหิบนี่ แบบนี้นะโอ้ย รถสิบล้อ ปีนั้นหนูเอาอันรถล็อกกี้เขาเลย นี่อีเหงานี่ คักนะนี่เห็นมันดินแตก สุดยอดเลย ค่ะ มันก็ที่ตีนห่วยเนาะค่ะ จากสิได้สำไดหญ้าหกแห้ง <laughs> มันนี่ซ้ำนี่นะค่อยเฮ็ดค่อยเศร้าไปมันเมื่อยเนาะมันแดดร้อน ท้องฟ้าสวยไหมล่ะ ถ่ายรูปเอาไว้เด้อค่ะเด้อ สวยงามมากเลย นี่ ค่ะสวย ชอบบรรยากาศบ้านเฮา <laughs> ค่ะ เดี๋ยวสิพักจักหน่อยแล้วค่อยเอาเอาตรงนี้แหละลงไปนี่ ฮ้อนแหงเนาะ มันมันเมื่อยค่ะแม่นเดือนสี่เดือนห้านะเฮ็ดบ่ได้เลย แดดออกมาเปรี้ยงนึงก็ฮ้อน ถ้าเบิ่งสงกรานต์ปีนี้ คือสิฮ้อนแหง <laughs> ค่ะ สวยสวยแต่ท้องฟ้านี่ สวยฟ้าลายเฮ็ดเขาเอิ้นฟ้าลายเฮ็ดเนาะนี่ ค่ะสวยงามมาก อืม คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อืม